อีนาเดียก็ใส่เสื้องามแท้วะ
น้ำ
งามบ่ งามบ่ อืม
อืม
ฮะ
อืม
นุ่ม
นุ่ม
หนุ่ม
นุ่ม
สิกินนมบ่
ผู้
กินข้าวก่อนบ่
นุ่ม
กิน
อืม
กินนมก่อน
บ่ได้
ฮะ
นะ
แม่ เอิ้นเอิ้นแม่แม่ก่อนแม่แม่หนุ่ม แม่แม่หนุ่มก่อนแม่แม่เอานมให้ เอา
ไม่
เอ้ย
ได้
โอ้ย แม่แม่หนุ่ม
อืม
อุ้มอุ้มไปใส่ อุ้มไปใส่
แม่
อุ้มไปใส่
จด
ตด
จด
เอ๊ะตดก็เป็น
จดจด
อืม จะเปิด
อืม
จะเปิดจะเปิด เอา เออเออเอานมให้เอานมให้อันเนี้ยถืออันนี้ไว้ก่อนแม่แม่เอานมให้ว้าว เอานมบ่
นม
เอาบ่
อืม
เอาเอาที่ไหน
นกไก่
หนุ่ม
นม
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ดู
หนุ่มแซ่บ
ดู ดู แปะแปะ
แปะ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 อ่ะแปะโอเค เอานมให้เออ
แปะ แปะ
แปะอ่ะ
แปะแปะ
แปะโอเค
นะ
อืม อ่ะแปะฝั่งนี้บ้าง แปะแปะอืม
แปะแปะ
แปะแปะเอานมมันบ่
นม
เอานมแซ่บบ่ <laughs> พานั่นเดี๋ยวบอกภาษาอีสานพี่น้อง ถ้าใครจะเอาขนมยกมือขึ้นก่อน ป้าดยกมือขึ้นเลย นาเดียสวยใครสวยยกมือขึ้น
ชอบ
ชาบชาบบ่ได้ ไหนใส่ฟันยิ้มสวยก่อน ไหนยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยสวยก่อน อ้าวขนม สำหรับคนเก่ง อ้าวสองอันได้ปะ จ่ายยัง จ่ายแล้วปะเออ โอ้ยมักคัก ขนมเล็กน้อย ขนมเล็กน้อยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บ อืม อิหยังล่ะเสียงหยังเสียงหยังตด
จุด
เอ๊ะตดก็หัวตดเนาะ คือเก่งแท้ว่ะ อืม อย่ากินคำใหญ่หลาย เคี้ยวนำยำ เออ สงสัยจะได้เป็นนักรีวิวขนมได้นาเดียเนี่ย อร่อยมาก แซ่บหลายนู่นมันใส่สูตร <laughs> อื้อหือ สอนให้เรียเว้าภาษาอีสานเว้ากับน้อง น้องสิได้เว้าเป็นพี่น้อง อยากให้ลูกเว้าภาษาอีสานได้ อืม เว้าภาษาอีสานได้แล้วมันเวลาเป็นไป ร้องเพลง ลูกทุ่งร้องเพลงหมอลำมันก็ อักขระ การออกเสียงหยังมันก็น่าสิ ได้ดี โอเคบ่ โอเคโอ้โหฮู้จักฮอดโอเค โอเคจ้ะโอเคแซ่บ เชิญแซ่บจ้า